สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาดา นันขุนทด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ปัจจุบันปฏิบัติราชการสำนักงานเกษตรอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติราชการ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอชำนิ และปัจจุบันปฏิบัติราชการ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์
ถ้าพร้อมแล้วพูดเลย
ผลการปฏิบัติงานดีเด่น หนึ่ง โครงการรณรงค์ส่งเสริมการผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ จัดงานรณรงค์ส่งเสริมการผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนสารเคมีทางการเกษตร ลดการเผาตอซัง จึงจำเป็นที่จะต้องให้เกษตรกรมีความรู้ ความเข้าใจ รวมทั้งเห็นประโยชน์ในการไถกลบตอซังพืช รู้จักผลิตและใช้สารอินทรีย์แทนสารเคมี ซึ่งทำหน้าที่ในการประสานงาน วางแผนการจัดงานรณรงค์ส่งเสริมการผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ร่วมกับกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนและผู้นำชุมชน เนื่องจากเป็นการจัดงานที่ไม่มีงบประมาณสนับสนุน จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้นำชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรรู้ประโยชน์การใช้วัสดุอินทรีย์แทนวัสดุเคมี สอง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนหวาย ตำบลสะเดา ได้ดำเนินงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนหวาย ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยการประสานงานส่งเสริมให้คำแนะนำให้กับกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อให้มีความเข้มแข็ง สามารถเป็นจุดถ่ายทอดความรู้ และสามารถขยายผลไปยังเกษตรกรทั่วไป ในการให้คำแนะนำ ปรึกษา การตรวจหาค่าวิเคราะห์ดิน และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ส่งเสริมให้กลุ่มมีการพัฒนาความรู้ การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันอยู่เสมอ สาม อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม.ตำบลสะเดา ได้มีการส่งเสริมประสานงานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งตำบลสะเดามีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน สิบเจ็ด ราย ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตร เช่น การปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน ฟาร์มบุ๊ก การจับพิกัดแปลง และการรายงานสถานการณ์การเพาะปลูกพืช เป็นต้น ผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชน บ้านดอนหวาย ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ทุกคน เพื่อดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ การประพฤติปฏิบัติตน หนึ่ง การครองตน รู้จักพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบในการทำงานที่เราลงมือปฏิบัติงานเอง ทำให้เรามีทักษะ ความรู้ ประสบการณ์ สามารถนำความรู้ที่ได้จากประสบการณ์จริง ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้แล้วเสร็จ ทันเวลา มีความรับผิดชอบในการทำงาน มีความรับผิดชอบในงานที่ทำ การดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตมีการวางแผนล่วงหน้าอยู่เสมอ และเตรียมความพร้อมเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น สอง การครองคน การประสานสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้มาติดต่อ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สร้างความสามัคคีในหมู่คณะและองค์กร ทั้งนี้ในการทำงานภายใต้องค์กรเดียวกัน จำเป็นต้องศึกษาบทบาทหน้าที่ของงานต่างๆ ภายในสำนักงาน สามารถปฏิบัติหน้าที่แทนกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การครองงาน โดยปฏิบัติตนตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมและปฏิบัติตามกฎระเบียบ และปฏิบัติตามระเบียบวินัยของพนักงานราชการ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน ด้วยความภาคเพียร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชน แนวคิดในการทำงาน ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ถูกต้อง รวดเร็ว ตรงตามเวลาที่กำหนด เรียนรู้สิ่งใหม่จากชุมชน โดยมีหลักการดังนี้ หนึ่ง การทำงานอย่างมีความสุข สอง การทำงานมีข้อมูลเป็นระบบ สาม การทำงานตามลำดับขั้นตอน สี่ การทำงานให้ง่าย คือ การคิดค้นดัดแปลง ปรับปรุงแก้ไขปัญหาด้วยการนำวิธีการใหม่ๆมาใช้ ให้เข้ากับสถานการณ์การทำงาน